สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้สายุจะพา เอฟ ซี มาสิดเบ็ดตกปลา เอฟ ซี ธรรมชาติเนาะสายน้ำห้วย ว่าจะได้หรือบ่มาลุ้นด้วยกัน โอ้มีกี้อีกโอ้มีกี้ตัวใหญ่ อยู่แคมน้ำยังมีกี้ เอฟ ซี หอยกี้หอยกับกี้นะ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวสายุใช้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะอ่า น้ำเป็นน้ำแบบที่ไปซิดเบ็ดเนี่ยสิได้หรือบ่ตกเบ็ดตกปลาอะไร เอฟ ซี ภาษาไทย ภาษาลาวเอิ้นว่าซิดเบ็ดเนาะ หาอยู่หากินตามแหล่งน้ำธรรมชาติ เพราะว่า ไม่มีตังค์ เนาะ เอฟ ซี สาวยูไม่มีตังค์ ก็ต้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละ เดี๋ยวนี้ตากำลังจะมองหาหาเพื่อนกี้อีกหน่อยนึง ไปไปดูสายน้ำที่สาวยูไปสิดเบ็ดวันนี้ เดินทางกันเลย โอเค เอฟ ซี ตอนนี้สาวยูก็เดินมาที่ จะสิดเบ็ดละ จะตกปลาละ ตอนนี้ก็มีหลานชาย นั่งซิดอยู่หันเนาะ สาวยูก็จะตั้งกอง แล้วก็ซิดเบ็ด มาลุ้นด้วยกันว่าจะได้หรือเปล่า อาจจะไม่ละเอียดหน่อยนะเพราะว่า มันลำบากหน่อยนึงเนาะ โอเคจ้ะ ขาตั้งกองมาตั้งก่อน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อจ้า อู้ โอเค เอฟ ซี ตอนนี้สาวยุ่งก็เดินมาที่ จะสิดเบ็ดละ จะตกปลาละ ตอนนี้ก็มีหลานชาย นั่งซิดอยู่หันเนาะ สาวยุ่งก็จะตั้งกอง แล้วก็ซิดเบ็ด มาลุ้นด้วยกันว่าจะได้หรือเปล่า อาจจะไม่ละเอียดหน่อยนะเพราะว่า มันลำบากหน่อยนึงเนาะ โอเคจ้ะ ขาตั้งกองมาตั้งก่อน เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อจ้า อู้ สวัสดีทุกคนมาซิดเบ็ดจ้ะ ใกล้จะค่ำแล้ว ปลาไม่ได้เลย มันเป็นอะไรโน่ ง่ายบ่ปลาตัวปลาข้อฮะ
เออ
เฮ้ยได้จังอันงมได้
มันได้ดอก
เห็นมันโดดเข้าบ่
อือ
เก่งเนาะ เก่งอันนี้ ต่ออยู่บ่แหละ หลังจากนั้นสั้นกบปะไปแล้วนะ
ตายต่ออีกมันดึงนู้นเลย ต้องต่ออีก
มันน่าจะหนีไปหมดแล้วล่ะ
ปะดา ปะดา ที่จะเรือสองสามตัวถึงได้ เออ บ่แล้ว ไปกู้ปากบันได
อยู่บนเก้าแล้วมันพอตอดแล้ว เอาเลยมาซิดบอดเจ้า แต่กะบอได้
นี่ติดก่อน นี่ติดก่อน
บ่บ่บ่มีละ
มันคือตอดมาแต่นี้ตอดมา
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันตอดบ่เด้อเฮาก็บ่เคยแล้วอยู่
มันอันนั้นแหละเอาขึ้นมาตอนนี้ เอาเลย
อันนี้บอกมันตอดอ้าย ได้ปลาแล้ว ว้ายได้ปลา
อ้าว
นี่ไงนี่ไงได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
อ้าวก็เห็นแล้วนะจะตั้งกล้องไว้ เอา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 
ปลาอันนี้ปลา ปลาก้าน้อยปลาเค็งน้อย
ไป
บ่ฮู้ว่ามันตอด เอาไว้อยู่แคมซะคำมา ดึกไปไกลก็คือเก้า ก็เลย เอาไม้อยู่แคมนี่ล่ะ
มันอันนั้นแหละเอาขึ้นมาเลยเด้อ
ฮะ
ถ้ามันอันนั้นแหละเอาขึ้นมาเลย
มันตอดฮะ
อืม
โอ้ยไม่มีเวลาเลย
ฮะ
ให้บักแหล่นะแหล่ไปไกล
ไปแล้ว เอาขึ้นมาเข้าไปเอาส่งให้เพื่อน
เออโอเคไป
นี่ยาย
แต่ ไม่ได้ ต้องอาศัยดึงป้อมาเข้าแคม ถึงหัวปลาตอด ที่เราออกไปใช้น้ำมันก็แล้ว
อืมมิงเลย
ไปตุ๊กตอดอยู่บ่ เร็วเลย ไม่ตอด <coughs> แต่บ้านเขาก็บ่ขึ้นมาจิได้ เอาอุ่นเลยนะฮะแต่บ้านเขามีแต่ไปห้าวแล้วขึ้นมา
คือแบบนั้นเลย อ้าว
เจาะอยู่บ่
อ๋อ เดี๋ยวแล้วก็
ฮะ เดี๋ยวปรากฏตรงนี้จังบะเป็นไง เลิกลาแล้วฉันจะไปบอนใหม่ ฉันจะไปบอนใหม่ ดู จ้ะ เอฟ ซี ฉันจะไป จิตบอลใหม่มาดูวิว เดี๋ยวฉันจะไปยืนอยู่ตรงโน้น มาลุ้นด้วยกันว่าจะได้ไหม
ตอดอยู่บ่เบ็ดเฮานะ
อ๋อบ่ได้แน่นอนเนาะ
บะ
มันได้ตอดนะเว้ย
น่ะตอดอยู่บ่เบ็ดเฮา
ตอดกับบุ้งแบบนี้ไหลปานนี้นะ เบะที่โตซิดเลยจังได้ปลากด
มึงไง
อยู่นี่ละ บอกว่าปอมนี่จนว่า แล่นก็เป็นอย่างเขาบุ้งปลาตอดเลย
เจ้าเขาว่า
เออ บ่ส่งสิได้ดอกแบบนี้ ปลาฮอดบ่มีใช่ไหม น้ำไหลแห้งปาน
มีแต่บอนน้ำไหลแรง ทำยังไง ทำยังไง มาที่เดิม ที่เก่า มันค่ำแล้วบ่ได้เนาะ ว่าบ่ บ่ตอดแล้วค่ำแล้ว หกโมงแล้ว ช่วยเขาแหละ จอดอยู่บ่ ขณะบอนกันคือตอดยังบ่ตอดแล้ว ไปเติมบนอื่น เดี๋ยว เอฟ ซี วันนี้สาวยูจะให้ เอฟ ซี ดู ปลาที่สาวยูไปสิด สิดเบ็ดน่ะ เห็นไหม เยอะไหม ได้อยู่นะ เอ้ยสาวยูจะยังให้ดูชัดๆ ได้อยู่ ส่วนมากก็จะมีปลาสะแงง เนาะ เอฟ ซี โอเคจ้า บ๊ายบาย พบกันคลิปต่อไป อ่ะ เตรียมตัวกลับบ้านกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ อ่า หกโมงยังแล้ว ก็อาจจะสั่นหน่อยนึง โอเค วันนี้เราก็ได้ปลา เราก็ได้ปลาอ่า ที่ไปสิบเบ็ดมานะ เอฟ ซี โอ้มันเข้าหรือเอาออกนี่ ปลาที่สาวยูไปสิบเบ็ด มันตอบเสียงแดดเนาะตะเวน นี่จ้ะ ได้อยู่ โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้ว บ๊ายบาย พบกันใหม่ๆคลิปต่อไปจ้า